อุ้ยเหี้ย
สวัสดี
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้อิหล่าพากินกับแฟนกะพาพี่น้องมากินส้มตำจ้ามื้อนี้บ่ได้ตำเองเด้อพี่น้องไปซื้อเจ้าประจำเนาะอยู่ซอยไหนนะ
ใช่
ลาดพร้าวร้อยไหนนี่แหละใกล้ๆแถวนี้แหละพี่น้องแล้วก็มีมีอันปีกไก่มีปลา ปลาดุก
ปลาดุกอุ้ย
อุ้ยเหี้ย เออว่าเก้าอี้มันมันเป็นแบบที่ปลาว่างจริงว่ะ
ก้อยบอกแล้วไง
เกือบหน้าคว่ำแล้วก็มีแกงเปอะผักก็จะมียอดผักขาแล้วก็สตอ ถั่วพูกะหล่ำแล้วก็ใบสลัดแล้วก็มีข้าวเหนียวนะพี่น้องนะเป็นกำลังใจให้ดาพากินด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้นี่จะบ่ได้โฟกัสอาหารแบบว่าจัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะเนาะเป็นเมนูที่หลากับแฟนพากันมากินอยู่ถ้าอยู่นำกันกะวันหยุดก็สิกินเมนูแบบนี้นะพี่น้องนะมา
ครับ
ชนแก้วกันก่อนปะ อ่ะ
อืม
ดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้อง อุ้ยเหี้ย
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
อ่ะกินกาแฟไหมอ่ะ อี
เดี๋ยววิ่ง
โอ้ กำลังกินกาแฟแซ่บๆ
เช็ดกลางก่อนเนาะ กูก็รู้ว่ากินกาแฟ
เอ้า กินไหมพี่น้อง
คือไม่ได้กินส้มตำเลย อี
อืม
อือหือ
กำลังจะแบบว่า finale ไง เก้าอี้ราคายี่สิบกว่าบาทจะไปซื้อมาเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดผู้ใดสนใจดื่มกาแฟ
ไอ้จอง
บี เซเว่น แบบเวลาพากินกับแฟนนะพี่น้องจ๋าหนึ่งกล่องนี้มีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีมีของแถมมีโปรโมชั่นมากมายนะพี่น้องอ่าในเรื่องของความดันเบาบงเบาหวานผู้ใดที่ปวดหัวเข่านอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทนะคะแล้วก็เร่งระบบการเผาผลาญควบคุมน้ำหนักไปในตัวเด้อพี่น้องเด้อเอ้าโอ้ยเนาะ
นั่งดีเด้อ หมุนหมุนไปอีกด้านหมุนอีกด้าน
ละ
หมุนหมุนกลับเออหมุนเก้าอี้กลับด้าน
ไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่อ่ะ
ดีดิ ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
โอ้กูเงือดลาย
อาจจะมีคำที่ไม่สุภาพนะคะคุณแม่คุณบ่าวคุณยายอีหล่าขอโทษหลายๆเด้อพี่ๆมันเหตุ
ได้อยู่ได้อยู่
มันเหตุสุวิสัยดีเพราะว่าเก้าอี้มัน มัน
ขามันอ่อนแรง
ขามันอ่อนแรงนะพี่น้องมันก็เดิดดึงนะดีตัวผ้าเขาบ่ขมบ่ขว่ำ อืม
อืม ป้าแกตำโคตรเผ็ดเลยอะ พริกพริกพริกสดกำหนึ่งพริกแห้งกำหนึ่ง
ก็ป้าสั่งป้าว่า
เขาบอกเอาเผ็ดๆ
อืม
พี่น้องชาวใต้กินข้าวกันเด้อ มาเด้อล่ะ ภาษาใต้ มีเด้อกัน
ทั้งใต้ทั้งอีสานทั้งไทยปนกัน อืม จ้ะ
อืม ตอสตอนะครับนานี้ยังมีสตอเลย
อยู่ห้างมีขายนะ อืม เขาเศร้าเขาเที่ยง ร่วมกันเลย ถั่วพูอร่อยนะอ้วน
ไม่เคยกินสดเลยอ่ะ
มันมัน
อืม มันได้รสชาติไปอีกแบบ
อืม สตอ ตอนนี้คือแบบหนูนั่งไปหนูก็ระแวกระวัง มันสิฝันบ่
อย่าเอียงเยอะ
อืม อันนี้แกงเปิด แกงเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง
ไอ้นี้ก็ทำอร่อยเหมือนกัน
อืม กินข้าวโชว์บาทได้ทองห้องบาทนั่น อืม เท่าไหร่
เผ็ดสะใจ โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย
อืม เนื้อปลา
อืม
เอาไปหนูให้ อืม มันเป็นหนังเนื้อปลามัน เนื้อปลาดุก
อืม
มันๆเนาะอ้วนเนาะ เนื้อปลาดุกมันๆ เอาไปลาบกับแซ่บ ป้าเอาทิชชู่ให้หนูหน่อยดิ อืม แซ่บ ชะอม อืม
ป้าจะทำอะไรนะ คงคงที่คงวามากรสชาติ
อืม เป็นร้านรถเข็นรถเข็นเล็กๆพี่น้อง แล้วป้าแล้วก็สิขายเฉพาะอ่าเสาร์อาทิตย์ ตำแซ่บ ตำออกอีสานไหมจ๊ะ อืม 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 ไก่
อืม
มันดีแฮะ อืม
จิ้มโป๊กโป๊กเหมือน เหมือนโฆษณา
เขาเอิ้นว่าจ้ำ
ดำ
แบบนี้เขาเอิ้นว่าจ้ำ
เออมาจิ้ม
แบบที่ป้าทำเมื่อกี้เขาเอิ้นว่าจ้ำ แบบนี้เรียกว่าจ้ำ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าคุย ภาษาอีสานนี่คุย อืม คุยคำยังไง
นัวแซ่บ
อืม อร่อยดีนะ เพราะว่าเริ่มแรกว่าสิตำกินเองพี่น้อง เอาตรงๆเลย ขี้คร้าน เพิ่งสิพากันไปข้างนอกน้ำจ้ะ ไปหาซื้อปูไข่ดอง ไปซื้ออยู่แรงมันน่ะนะ นั่นค่อยถือ เราซื้อมาน้อยไปอ้วน ปลาต้องซื้อมาสองถุง
ใช่
อืมต่อต่อ
ถูกไหมรสชาติมันจะเผ็ดแบบ
อืม
อร่อยพอดีอ่ะ เวลาพริกแห้งกับพริกสดผสมกัน
อืมป้าแกขายถุงเท่าไหร่
สามสามสิบหรือสี่สิบสี่สิบมั้ง
อืมส้มตำในเมืองกรุง
อืมแพงดีนะ
ได้กระจึ้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นบ้านเฮานะพี่น้องเนาะยี่สิบสามสิบบาทเนาะ
สามสิบบาท
สามสิบบาทโอ้โหได้ถ้วยบักใหญ่เลยล่ะจ้ะบักเขือเปาะนี่ไงเอา
กับน้ำ
นี่อาปลาเนี่ยอืมเอาก้างออกอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออนั่นแหละก้างมัน
แหลมเจียว
เขาเรียกว่าอะไรมันไม่รู้อะไอ้เรื่องข้างๆอะเออหนูชอบนะ
อืม
อิ่มไหม
อิ่มมีตั้งหลายอย่าง
อืมอุ้ยอืมจะแย่งกินตับบิ๊กอายก็เกรงใจแซ่บ
มะเขือโอ้โห
ขำอ่ะนึกภาพตัวเองอ่ะที่เมื่อตอนต้นคลิปอ่ะ
เมื่อวานมาบอกเรานั่งยังไง
อืม
บอกเอาเอาไปเอาก็เอาตัวโปรดไปนั่งไหม <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องบิ๊กอายบอกว่าบอกว่าพวกสูโซเลอะไรกันวะ
นุ้ยนั่นแหละมามากินข้าวก่อน ถ้าเป็นพ่อกับแม่แกจะกินมะเขือเทศด้วยนะ
โอ้ยก้อยเขาไม่ค่อยชอบมะเขือเทศ
อืม หนูก็ไม่ชอบ แต่ชอบใส่ในส้มตำ เอาน้ำมัน
อืม
อีกระปูเป็นตะเข้มแท้ อืม เข้มไม่ดี ไม่ให้ปูจืดเนาะ
ไม่ใช่หรอก
อืม
มันต้องตำได้นัวมาตำแบบใส่มะนาวเปียกหนึ่งแล้วก็น้ำมะขามเปียกมาว่าพอดีเลยนะมันคือมันมันไม่เค็มเออมันมันไม่เปรี้ยวบาดคออ่ะ
คือป้าเห็นไหมแต่ละร้านรสชาติส้มตำมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม
เหมือนที่เราตำรสชาติก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
มันอยู่ที่น้ำปลาร้าปะเนี่ยน้ำปลาร้าเขาต้มปรุงเอง
เออแต่น้ำปลาร้าเขาทำอร่อยมาก
อืม รสชาติมันก็จะเป็นกลางๆ
อืมอันนี้นี่โคตรนัวอร่อยเลยอ่ะแถวใต้ไม่ค่อยมีอย่างนี้นะไม่มีใครทำ
ไปตรังหากินยาก
เมียแก่งเลี่ยง
มีอยู่ร้านเดียวเนาะ
อืมที่ตัง
ที่ขายส้มตำแต่ว่าก็ไม่ไม่ถูกปาก
ไม่ค่อยมี
ไม่ถูกปากคนที่ชอบกินส้มตำนะ แต่ว่าแก้ไขได้ สูตรตำเองดีกว่าพี่น้อง ที่ตรังนะ
อืม
ที่ปะเหลียนอะ
ไปเปิดร้านที่นู่นนี่คงขายดีนะคนใต้กินส้มตำเยอะ
แซ่บบ่แซ่บเนี่ยมันอยู่ที่อ่ะน้ำปลาร้าอีหลีพี่น้องอืมโอ้อิ่มแล้วเด้ประเทศนี้
เอาสตอผัดกุ้งนะโอ้โห
อืม
คงอร่อย
โอ้ยอิ่ม
อืมพริกเป็นพริกชัดเจนเวอร์ อย่างนี้ล่ะ ถึงกับอิ่มเลย
อิ่มมาก เข่าเหลือเส้นนี้เลยพี่น้อง เขามันปั่นหน่อยดิ อิ่ม อืมเราจะบุกกันนะ เสือน้ำให้หนูหน่อยว่า เออ โอ้ขนคิงลูกอืม ก่อนเราจะจากกันไปเอาพี่น้อง ฝากไว้อีกจักรอบไปด้วยพี่น้องจ้าเอาสำหรับผลิตภัณฑ์ที่อิหล่าพากินใช้แล้วก็ ดื่มเองประจำทุกวันนะคะ กาแฟ บี เซเว่น ด้วยพี่น้องนี่หน้าตาไปสิกล่องนี้นะพี่น้องอีหลาว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เดอร์แต่ว่าอีหลาขายด้วยพี่น้องนะอีหลาเป็นตัวแทนนะเป็นตัวเป็นตัวแทนรายใหญ่ของมหาสารคามนะพี่น้องจ้าหนึ่งกล่องเนี่ยมันมีสิบซอง สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางฟรีได้พี่น้องมีโปรโมชั่นของแถมมากมายนะอ่าเหมาะสำหรับคนที่ วัยทำงานสูงวัยนะพี่น้องต้องการควบคุมอ่าลดน้ำตาล ลดแป้ง ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลเป็นเบาบงเบาหวานเป็น ความดันแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทนะปวดหัวเข่าลุกกะโอยนั่งกะโอยนะพี่น้องพร้อมกับอ่าเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะพี่น้องนะอ่าถ้าผู้ใดสนใจกะ สั่งซื้อสอบถามทักแชทอยู่ใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกะ อิ่มคักพี่น้องเดี๋ยวจะเดินทางพากันไปซื้อ ตะเวนหาปูไข่ดองนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกภาคเลยแล้วก็ทั่วโลกทั่วประเทศนะคะที่ เขามาให้กำลังใจอิหล่าพากินครอบครัวอิหล่าพากินเนาะดีใจหลายๆจ้ะได้รับความรักแล้วก็ กัลยาณมิตรที่ดีเนาะป้าเนาะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือว่าจะเป็นแชทข้อความนะคะอิหล่าสองคนกับแฟนนี่ช่วยกันตอบนะพี่น้องนั่นแหละโอเคนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ